สวัสดีครับผมพบกันอีกนะครับกับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF CAR นะครับผมนะวันนี้มีรถเก๋งโตโยต้านะครับนะฉายานะครับนะหน้ายักษ์ Toyota cololla นะครับเป็น body ใหญ่นะครับคันนี้โอเคเลยครับเป็นเครื่องหัวฉีดด้วยนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับพวงมาลัย power นะ เป็นคันนี้เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นรถ body กำลังพอดีมือนะทรงสวยนะทรงเรียวนะอ่าทรงเรียวนะ โอ้ดูเป็นไงรอบคันนะครับผมสีสันพอไปวัดไปวาเลยคันนี้ โดยรวมรายละเอียดนะครับนะอ่าประมาณนี้นะครับ โดยรวมรายละเอียดประมาณนี้เลย รถใช้งานได้ปกติเลยนะครับนะ เล่มทะเบียนเอกสารทุกอย่างครบหมดทุกอย่างนะครับนะ อ่า ตอนแรกไม่มีตรงนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วนะสามารถปิดปิดเปิดได้ปกติแล้วตอนนี้อ่าดูภายในสวยมากนะเดี๋ยวค่อยรีวิวภายในนะอ่าเดี๋ยวค่อยรีวิวภายในภายในกันนะครับ ภาษีนะครับยังไม่ขาดนะครับพรบก็ยังไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้สีสันก็ยังโอเคนะครับนะสีสันก็ยังโอเคนะมีริ้วรอยตามธรรมชาติมานะครับนะรถอายุอานามนะสามสิบปีได้นะครับผมนะ อ่าโหเลขทะเบียนสวยมากเลยนะรวมกันได้เก้าเลยนะสี่ศูนย์ห้านะครับนะ เครื่องสะอาดมากนะเดี๋ยวผมให้ดูเครื่อง ภายใน บี บี เอส ด้วย แล้วมาเจาะรายละเอียดกันนะครับนะภายใน เรามาดูช่วงเครื่องกันดีกว่า เครื่องเรียบร้อยสะอาดดีครับนะ เรียบร้อยสะอาดดีนะครับไม่มีเยิ้มเลยนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มเลยดูนะไม่มีเยิ้มเลยเครื่อง แผ่นเพจอยู่ครบครับแผ่นเพจอยู่ครบครับ รถไม่มีไม่เคยชนนะครับนะไม่เคยชนนะ ไม่มีชนหนักนะครับผมนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะครับนะรับประกันเลยคันนี้ นะครับ โอ้โห พวงมาลัย power ด้วยเบาะกำมะหยี่นะครับช่วงหลัง ดู สวยๆครับเบาะนะ สวยๆครับ คอนโซลกลางครับสวยๆครับนะ ได้ตามนี้เลยครับรถน้ำมันล้วนนะครับนะ ได้ตามนี้เลยรถนะ เบาะสวยๆเลยครับนะ ประมาณนี้เลยครับเรามาดูช่วงหลังฝาท้ายกระโปรงกันดีกว่า เจาะรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับนะรถใช้งานอยู่นะครับนะรถคันนี้เจ้าของเดิมใช้งานอยู่นะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยครับโล่งๆเลยครับนะมีแม่แรงมียางอะไหล่ด้วยนะผมน่าจะน่าจะมียางอะไหล่นะมียางอะไหล่อยู่ด้วยนะมีแม่แรงมีแรงยางอะไหล่หลังก็โล่งๆประมาณนี้เลยนะ พ่อค้าแม่ค้านะครับนะสนใจที่จะเอาไปทำมาหากินนะโอ้โหขนของได้เยอะเยอะแยะเลย คันนี้ขนของได้เยอะแยะเลย นะผมเปิดในราคานะครับผมผมเปิดในราคานะฟังฟังดีๆนะผมเอาราคาสองหมื่น แปดพัน อ่ะเอาสองหมื่นแปดพันพอ คลิปเก่าผม ไม่ได้เก็บรายละเอียดแต่สองสองแปดห้าร้อยแต่อันนี้ผมเก็บ เก็บไอ้นั่นให้ไอ้ฝาเปิดให้นะลดราคาให้อีกห้าร้อย เครื่องดีมากนะขับทางไกลโอเคเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังแอร์เย็นด้วยนะภาษีเล่มพรบไม่ขาดนะครับนะคันนี้ นะไป ชมรายละเอียดภายในนะครับนะรถ รายละเอียดภายในนะครับผมนะเป็นแผงคอนโซลนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะแผงคอนโซลประมาณนี้เลย คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนะสวยๆอยู่เลย ประมาณนี้นะครับนะคอนโซล นะแล้วก็มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมนะอ่ากระจกใช้ได้คู่คู่หน้านะครับนะใช้ได้คู่หน้านะครับนะใช้บานนี้แล้วก็บานนู้นนะครับนะคู่หลังต้องเช็คนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่สวิตช์นะครับนะ อันนี้นะครับผมเป็นวิทยุเดิมโรงงานเลยนะนะผมเล่นไม่เป็นนะแต่มันยังติดอยู่นะแล้วผมเปิดให้ดูนะ นะแล้วก็มีเกอะไรด้วยในตรงนี้ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ไม่เอาออกให้นะเนี่ยมีที่ชาร์จแบตอะไรให้ครบนะครับนะคันนี้ ผมให้ไปด้วยนะที่ชาร์จแบตอะไรให้ไปด้วยเลยไม่ได้ถอดออกนะครับภายหลังสวยนะครับนะสองหมื่นแปดพันนะครับไม่เสียใจนะครับผมบอกให้ราคานี้พร้อมใช้งานนะครับนะเกะคอนโซลสวยมากนะครับนะพร้อมใช้งานเลยรถสตาร์ทติดแล้วนะครับนะเครื่องนิ่งๆเครื่องนิ่งๆเลย รถน้ำมันล้วนนะครับนะอ่า เตือนไฟเบรกเตือนอะไรอยู่ครบหมดทุกอย่างนะเกียร์ธรรมดานะครับเข้าชิดไม่หลุดไม่เด้งไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะอ่ามีตู้แอร์ตรงนี้ด้วยนะใส่น้ำอะไรเนี่ยเปิดตรงนี้มันน่าจะมีช่องแอร์นะผมเคยขายอยู่นะคะ อ่า มีช่องอะไรสวยๆนะครับผมนะอ่าเดิมเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับแต่เตอดัง อ่า อ่าที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้นะครับนะอ่า ใช้งานได้ดีนะครับนะอ่าโอเคครับนะเล่มภาษีพรบไม่ขาดนะครับนะ อ่าไฟนะครับนะไฟติดนะ ไฟติดน่าจะติดหมดนะอ่าติดหมดด้วยนะครับนะสองหมื่นแปดพันนะครับนะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นนะครับนะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นนะครับนะอ่า พวกอะไรก็ยังติดนะโอเคหมดเลยนะกระจกหลังก็โอเคนะ อ่าประมาณนี้เลยกระจกหลังครับผมมาเบาะเบอร์อะไรก็โอเคนะครับสวยไม่มีขาดเลยนะครับนะเห็นไหมไม่มีขาดเลยครับผมโอเคเลยโอ้มันปรับได้ด้วยนะ เบาะปรับได้ด้วยโอ้โหดีมากเลย ประมาณนี้เลยนะครับนะมีเกอะไรขึ้นด้วยไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะใครไม่ใช้ก็ถอดเอานะครับผมนะผมให้ไปด้วยนะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตแถมไปด้วยเนี่ยอันเนี้ยผมซื้อมาร้อยกว่าบาทนะเนี่ย แถมไปเลยเนี่ยกระจกมีนาฬิกาบอกเลยเห็นไหมนะผมเล่นไม่เป็นนะครับนะใครที่ไม่ต้องการก็ถอดออกได้นะโอ้แอร์เย็นแบบเย็นสบายนะตอนนี้เปิดพัดลมเร่งพัดลมได้โอ้โห เย็นมาก เย็นเลย เย็นสบายมากเลย กันแดดกันฝนนะครับนะสองหมื่นแปดนี่ใครไวใครได้นะครับผมนะอ่า เดี๋ยวไปลองช่วงการขับขี่กันเนาะ อ่าเราเข้ามาอยู่ในเจ้า Toyota cololla นะครับนะช่วงการขับขี่นะครับนะไป ตอนนี้เราไปแล้ว พวงมาลัย บี บี เอส ด้วยลายไม้ แต่ดังนะครับ นะ ลองขับขี่ ของจริงครับออกถนนของจริงครับนะรถเราลองให้ดูครบทุกอย่างมีน้ำมันอยู่อยู่นิดหน่อยนะครับคันนี้นะ อาอาจจะมีกินด้านขวานิดนึงนะครับผมนะลมยางหรือเปล่าไม่แน่ต้องตั้งศูนย์ดูนะครับรถนะ อ่าตั้งศูนย์ดู แต่ถ้าขับปกติก็ขับปกตินะโอ้โหอัตราเร่งดีด้วย ประหยัดน้ำมันมากๆบอกให้รุ่นนี้ ของจริงนะครับของจริงนะครับ ไม่แนะนำให้ลอดเลียนเลียนแบบนะครับนะอ่าอาจจะเกิดอันตรายของตัวท่านเองได้นะของผมนี่ผมเป็นถนนที่ผมคุ้นชินอยู่ตลอดเวลานะครับนะ ขับดีมากๆขับนิ่มเลย ไปตั้งศูนย์หน่อยเนี่ยผมบอกให้นิ่งกริบรถ อ่าโอเคครับนะ ไฟเลี้ยวนะครับผมติดครบหมดทุกอย่างนะไฟหน้า รถไฟสูงไฟต่ำนะครับติดครบหมดทุกอย่างนะครับนะไฟขอทางติดครบหมดนะครับ นะข้างหลังรู้สึกว่าจะเป็นไล่ฝ้าด้วยนะเป็นกระจกไล่ฝ้าด้วยนะข้างหลังอะนะ อ่าแล้วผมจอด ดูรายละเอียดให้อีกทีนึงนะ อันนี้อะไรเนี่ยมันเป็นที่อะไร ผมก็ไม่แน่ใจไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เล่นไม่เป็นเหมือนกันมันมากับรถเนาะ อ่ากระจกไล่ฝ้าด้วยข้างหลังครับเนี่ยมันมีตุ่มไล่ฝ้าตรงนี้ด้วยอ่าใช้งานได้ด้วยนะ ใช้งานได้ด้วย โอ้มันใช้งานได้ด้วยไป เราไปกัน อ๋อ อ๋อ เป็นเป็นไมล์กิโล มันเป็นไมล์กิโล นี่ขึ้นแล้ว มันเป็นไมล์กิโล โอ้ <laughs> ไมล์กิโลนี่เอง นะเพราะไมล์ไอ้นี่มันเสียไง ไมล์มันเสียแล้วไมล์นี่ก็ขึ้นแทนไง อ๋อ โอ้โห นิ่มมาก อ๋อเป็นไมล์โอ้โหดิจิตอลซะด้วย <laughs> ดิจิตอลซะด้วย แอร์เย็นมากเลยคันนี้ แอร์เย็นเลย เย็นแบบเย็นสบายเลยอ่ะพี่พี่ เอฟ ซี โอ้โห เก็บไว้ใช้งานเองดีกว่ามั่งคันนี้ สองหมื่นแปด โคตรดี นะใครสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด แปดนะครับผมนะนัดรถ ดูรถได้ที่อยุธยานะครับอำเภอนครหลวงนะครับหรือวัดกุฎีกุของเรานะครับนะใครท่านใดที่มาไม่ถูกนะครับ add ไอ ดี ไลน์นะครับแล้วผมจะส่งพิกัดส่ง location ไปให้นะครับพี่ๆนะอ่า ดูนาฬิกาอยู่ครบหมดทุกอย่างคอนโซลสวยนะครับนะคอนโซลสวยเลยนะคอนโซลใช้ได้ก็ใช้ใช้ได้ดีเลยคอนโซลเก๊ะอะไรเนี่ยใช้งานได้ดีเลยเดี๋ยวดูเห็นไหม เห็นไหมครับ นะใช้งานได้ดีเลย ก็ประมาณนี้เลยข้างหลังกว้างขวางครับนั่งได้สามสี่คนละไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอะไรแบบแบบสบายๆเลยนะคันนี้เครื่องเงียบมาก นะประมาณนี้เลย สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นใครไวใครได้นะคนนั้นได้เลยนะโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆของคุณพี่แล้วอยู่ที่คุณพี่แล้วนะตอนนี้ประตูอะไรเปิดปิดได้ปกติแล้วนะผมทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะรถคันนี้ปกติแล้วนะ ปกติก็ไม่ปกติเหรอ <laughs> ปกติทุกคันแหละครับผมนะรถผมอะนะอะไรที่มันเก็บได้นิดๆหน่อยๆนะผมสั่งอะไรผมหาอะไรได้ผมก็จะเก็บงานให้นะครับนะเพื่อความสะดวกสบายของคุณลูกค้านะครับผมนะอ่า โอ้โหโคตรจ้าบเลยดูไมค์ดิจิตอลด้วย <laughs> โอเคนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะกดกระดิ่งเป็น กำลังใจให้ผมนะอ่าใครที่พลาดคันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมนะกดกระดิ่งไว้ครับนะเวลาผมลงรถมันจะได้มี จะได้เด้งนะเด้งกับ เอฟ ซี นะเด้งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะโอกาสหน้าผมจะเอารถรุ่นอะไรมารีวิวนะครับผมกดติดตามไปนะครับผมนะกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะอ่าเป็นกำลังใจให้ผมนะได้ ทำคลิปต่อไปนะครับผมนะโอเคครับนะรถคันนี้นะผมบอกให้มันมันมีพรบด้วยนะอ่าลืมอีกอย่างหนึ่งมันมีพรบด้วยพรบยังไม่ขาดนะเพราะขาดพร้อมนี่เลยนี่ดูเห็นไหม ภาษีพรบนะครับปี หกเจ็ดนะครับเดือนยี่สิบพฤศจิกายนนะครับนะคันนี้ต่อหลักร้อยเองเครื่องหัวฉีดแล้วด้วยนะคันนี้โอ้โหแอร์เย็นแบบเย็นชื่นใจเลยแดดร้อนๆก็มาเหอะครับ เย็นแบบนี้มาเลยครับแดดไม่เคยกลัวครับนะเย็นฉ่ำ โอเคนะครับพี่ๆนะสนใจติดต่อได้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง นะด้านล่างตรงนี้เลยนะกดโทรเลยครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับผมสวัสดีครับ